เปิดประวัติอดีตหลวงพี่กาโตะ พงศกร จันทร์แก้ว นักร้องไมค์ทองคำ สู่นักเทศน์ดาวติ๊กต็อก พงศกร จันทร์แก้ว หรืออดีตหลวงพี่กาโตะ เรียกได้ว่าโด่งดังมาจากการทำคลิปธรรมะเชิงสนุกสนานเข้าใจง่าย แถมยังสอดแทรกมุกตลกที่แฝงคติธรรมให้วัยรุ่นด้วย จึงกลายเป็นพระที่ผู้คนรู้จัก เป็นพระที่มีความทันสมัย และเข้าใจโลกออนไลน์เป็นอย่างดี กระทั่งตกเป็นกระแสข่าวดังหลังถูกสีกาสาวออกมาเปิดเผยคลิปเสียงและแชทต่างๆ ต่อมาได้ลาสิกขาและยอมรับภายหลังว่าเคยมีสัมพันธ์กับหญิงสาวจริงในขณะที่ยังเป็นพระอยู่ และยังเสริมอีกด้วยว่าพลาดเพราะอายุน้อย สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอดีตพระกาโตะให้มากขึ้นกันครับ อดีตพระกาโตะมีชื่อจริงว่าพงศกร จันทร์แก้ว ชื่อเล่นแรมโบ้ อายุ ยี่สิบสาม ปี เกิดและเติบโตที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บวชตามสัญญากับแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง ซึ่งก่อนหน้านี้หลวงพี่กาโตะได้โควต้าเรียนต่อคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี แต่แม่ป่วยจึงตัดสินใจไม่เรียนต่อและออกมาดูแลแม่แทน แรมโบ้ พงศกร หางานหารายได้เพื่อมาใช้จ่ายภายในบ้านและรักษาคุณแม่ที่ยังป่วย ไม่ว่าจะรับงานแสดงหนังตะลุงที่ตัวเองชื่นชอบมาตั้งแต่เจ็ดขวบ จากนั้นได้เรียนรู้จากเอกชัยศรีวิชัย ราชาลูกทุ่งศิลปินภาคใต้และบรรดาครูทั้งหลาย และได้ฝึกฝนตนเองเรื่อยมา จนตั้งคณะเป็นของตัวเองมีชื่อว่าหนังแรมโบ้ ส.สุวรรณศิลป์ ซึ่งตอนนั้นมีอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีเท่านั้น นอกจากจะเป็นนักพากย์และเจ้าของคณะหนังตะลุงแล้ว แรมโบ้ พงศกร ซึ่งหลายคนอาจไม่เคยรู้ว่ายังเคยเป็นนักร้องเข้าประกวดร้องเพลงในรายการไมค์ทองคำเจ็ด ออกอากาศทางช่อง Workpoint มาก่อน นั่นเป็นการปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นแรมโบ้เผยในรายการว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็งปอดต้องใช้ยารักษาเม็ดละเจ็ดร้อยบาทต่อวันทุกวันตลอดชีวิต โดยอยากให้แม่อยู่เห็นตัวเองมีความสุขร่วมกับแม่ หลังเดินตามฝันที่จะเป็นนักร้องแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ตัดสินใจบวชเป็นพระเพื่อทดแทนบุญคุณมารดา โดยจำพรรษาอยู่ที่วัดเพ็ญญาติ ตำบลกระเปียด อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช อดีตหลวงพี่กาโตะ เริ่มโด่งดังบนโลกโซเชียลอย่าง ติ๊กต็อก นำเทคนิคความรู้การพากย์หนังตะลุงมาใช้ในการเทศสอนธรรมะออนไลน์ ทั้งยังสอดแทรกมุกตลกโดนใจกลุ่มวัยรุ่น จนมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ทั้งยังมีคำเทศสอนเยาวชน วิธีชูสามนิ้ว ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ด้วยสไตล์การเทศที่สนุกสนาน ทำให้มีผู้ติดตามผ่าน ติ๊กต็อก และ YouTube ส่วนที่มาของฉายาหลวงพี่กาโตะนั้น ได้มาจากในคลิปเทศของหลวงพี่ที่มักจะเห็นขวดน้ำยี่ห้อดังอยู่ด้วยตลอดนั่นเอง